แม่คอกเต็มเลยนี่ คอก มันมันหลิว หลิวปลาน้อยกลางโต มีดูแม่คอกเต็มเลย โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ ก็อันนี้มาหลิวก็ตั้งเป้าหมาย จะตกปลาแขยง ไปยืมเรือเข้ามา เลยลองนั่งตรงนี้ก็ชึ่งเขา เป้าหมายเป็นปลาไส้ตันน้อย ก็เอาช่างมันเนาะ นั่งหลิวไป ชอบนั่งคนเดียวเงี้ยเนาะนั่งหลายคนไม่มีสมาธิ ที่ไม่มีสมาธิไม่ใช่ว่าเขามากวนเองหรือไปชวนเขาคุยดอก ผมนี่แหละไปชวนเขาคุยไปกวนเขาเนาะ <laughs> ว่าไปงั้นไปอีกเนาะ บรรยากาศอย่างดีเลย เสียงนกเสียงกา มีสิงสาราสัตว์ด้วยเนี่ย ปลาทำท่าบางทีปลา ขาวน้อยจะเข่ากระโดดปีศาจไล่เนาะมันวังฉดูเนาะตรงนี้ เม็ดจะพาไปรวมเม็ดขึ้นบุ้ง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  หายไปเลยป่ายุดโดด นั่งเล่นไปเนาะ ไปไม่กี่ตัวแล้ว นั่งเล่นไปเดี๋ยวสิเดือน เอาลำผมรอมันเฉย หย่อนไม่ยอมดอนเลย ปีศาจมันเยอะแถวต่อนี่ ไปดูไปเรื่อยๆดู นั่นก็นี่กันมันค่อยกินดีดัก แล้วค่อยสรุปผลตอนเย็นน่ะเนาะ ปลาเสร็จตัน เป้าหมายอยากได้ขยงไม่แต่ไส่ตัน อะไรกันมันเนาะ มันไม่ใช่ไม้เด็ดแต่ก่อนก็ไม้เด็ดแหละ มันแห้งแล้ง มันอะไรล่ะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนก็ โอ้ขยงมากได้ไหมนี่ วันนี้ เองตกตรงนี้มันโล่งๆเนาะไม่มีสวะ เอาเหยื่ออ่อยออกมา ก็เท่ากับว่าล่อเสือออกจากถ้ำเนาะ ถ้าเราลุยไปฟากต่อนี่ก็จะเป็นกำปลาใครอาจจะขยงอาจจะอยู่เยอะ เอาหน่อยเอามัน เดี๋ยวป้าน้อยข้างต่อมานี่ ดูวันแรกได้แหละ ตั้งใจอยาก ตกข้างต่อหวังที่ได้ขยง แต่มันเป็นปลาไส้ตันเนาะก็เอามัน ปลาอะไรก็เอาเนาะ เปลี่ยนโลเคชั่นใหม่เนาะ เขาว่าหมายนู่นหมายนี่เขาแล้วโอ้ย ปลาใหญ่ใครก็อยากได้เนาะปลา ได้หลายๆปลากินดีใครก็อยากเนาะ แต่มันก็คิดหลายๆอย่างเนาะ ชอบดังแบบสบายๆเนาะ มีตกวันแรกได้แหละมันเลยไม่ค่อยเข้าดี ต้องหลายๆวันทั้งหน่อยไหมล่ะ ให้ปลาโล่งๆ ตกเป็ดผ่อนคลายเนาะ ได้เอาไม่ได้ไม่เป็นไร นั่งชิวๆ นั่งตรงไหนก็ได้เนาะนั่งสบายใจ จะดูอยู่ในต่อเนี่ย หลังมัน เดี๋ยวก็กุบกับกุบกับอยู่ที่นี่เนี่ย จะ พาอะไรดอกกี่ชิโดเนี่ย กะว่าไม่เข้าหน่อยจะลงเรือมาดิ จักยังไงคอยดูกัน อะไรไส่ตันเรื่อยๆก็นั่งอยู่นี่แหละ วันหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะ เหยื่อไส้เดือน ลำโยนหล่อมัน หล่อเสือออกจากถ้ำเนาะให้มันออกมาขยง ไม่ออกมาเลย ออกมาสองสามตัว จะลุยเขาทำเสือเถอะอุ้ย โดดนี่ไง โอ้ ใส่ตันหน่อยเห็นไหม ลุดหลายตัวแล้ว กระเต็นกระเต็นลุดมือตกลงน้ำเลย <laughs> อย่างมัน กองกูจะตกน้ำ ผ่าปุ๊บเรียบร้อย ขอนใหญ่ ต้นฉำฉาหรือไงเนี่ย ตอนแรกอยู่ก็ฟังแหละน้ำมันเสาะดินไหลลงไปเรื่อย ทีนี้กำอะไรก็พัดมาที่นี่เต็ม ทีนี้มันแรงได้แหละป่าก็เลยไม่ชุ่มแรงมาสองปีแล้ว นี่ข้างโตเนี่ยข้างใหม่เนี่ย แค่นี้กัน แดดลมลมตกละ ปลาขยงไม่เข่าเป้าเลย แต่ปลาไส้ตัน ขึ้นเรือเล่นกัน ลงมาเรือเราเกิดอย่างนี้ ได้หลายไปเลย เขาได้ต้มอยู่นอกนี่ เขาได้ทอด ปลาใส่ทอด